Yes พวกแกไม่มีทางชนะฉันหรอกจ้ะ
ผ่าน คนต่อไป
Yes
คุณเดาถูก แต่นั่นเพราะว่าคุณติดสินบนเลขาของผม
ฉันไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ในเมื่อคุณมีความมุ่งมั่นที่จะชนะ จนยอมทำทุกอย่าง ผมจึงตัดสินใจให้คุณผ่าน คนสุดท้าย โดด
โอ๊ย โอ๊ยทำไมมันเจ็บอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย
มันก็ต้องเจ็บสิ เพราะในนั้นมันมีลวดหนามอยู่ เสียใจด้วยนะ คุณไม่ผ่าน
อะไรกันอะคุณบอกให้ฉันโดด ฉันก็โดดสิ
ถ้าผมสั่งให้คุณไปตาย คุณจะไปไหมล่ะ ผมไม่ได้อยากได้น้องสะใภ้ที่สั่งอะไรก็ทำโดยไม่มีหัวคิด คนอย่างคุณดูแลน้องชายผมไม่ได้หรอก คุณสองคนอยู่ต่อ และจะมีเพียงคนใดคนหนึ่งที่ได้แต่งงานกับน้องชายของผม
มีผู้เข้าแข่งขันแค่สองคนเหรอครับ
ใช่
เธอ มานี่หน่อย เธอจะเป็นผู้เข้าแข่งขันคนที่สามตกลงไหม
แต่ฉันเป็นแค่แม่บ้าน คงไม่เหมาะมั้งคะ
ฉันกำลังให้โอกาสเธออยู่นะ เพราะฉันรู้ว่าเธอนะชอบฉัน
เอาละทีนี้ก็ครบสามคนแล้ว ทุกคนตามฉันมา
คุณทิ้งลงพื้นแบบนั้นไม่ได้นะคะ มันสกปรก
ทำไมจะไม่ได้ สกปรกก็ให้ลุงแกเก็บกวาดดิ เห็นไหมล่ะ ลุงแกก็รู้หน้าที่ดีนี่
แต่คุณกำลังเพิ่มงานให้ลุงเขา คุณไม่สงสารเขาหรอ ลุงเขาแก่แล้วนะ
ถ้ารู้ตัวว่าทำไม่ไหว ก็ลาออกไปสิ
นี่ไอ้แก่ แกทำอะไรอ่ะ แกเห็นไหมว่าไม้กวาดสกปรกสกปรกของแกมันมาโดนรองเท้าของฉัน แกรู้ไหมว่ารองเท้าคู่เนี้ยราคาเท่าไหร่ มันมากกว่าเงินเดือนของแกทั้งปีอีกนะ
คุณพอได้แล้วที่คุณทำแบบนี้มันเกินไปนะ
งั้นแกก็ไปช่วยไอ้แก่นี่ทำความสะอาดสิ
มาค่ะลุงฉันช่วย
นี่คุณ ผมให้คุณเข้าร่วมการแข่งขันหาว่าที่เจ้าสาวของน้องชายผม แต่คุณก็มาทำความสะอาดพื้นเนี่ยนะ งั้นถ้าคุณอยากทำก็ทำให้เสร็จแล้วตามผมไปที่ห้องด้านใน ส่วนพวกคุณสองคนตามผมมา
คุณเอาของพวกนี้มาไว้ในบ้านทำไม
นั่นน่ะสิ ฉันว่าคุณรีบให้คนมาเอาของพวกนี้ออกไปจะดีกว่า
ก่อนที่ผมจะตัดสินว่าใครชนะ ผมมีเรื่องอยากจะบอกพวกคุณ สุขภาพร่างกายของผมไม่ค่อยจะดี หมอบอกว่าผมอาจจะเดินไม่ได้ ต้องใช้รถเข็น หมอยังบอกอีกด้วยว่า ผมจะมีชีวิตแบบนี้ไปอีกสิบปี ก่อนที่ผมจะตาย
คุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย คุณดูสุขภาพดีจะตาย
ผมพูดความจริง ใครที่จะมาแต่งงานกับผม ต้องยอมรับสภาพผมไม่ได้ ผมต้องใส่ผ้าอ้อม เพราะผมเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวไม่ได้ พวกคุณต้องคอยดูแลและทำความสะอาดให้ผม
อี แบบนี้ฉันไม่เอาด้วยหรอก ใครอยากอยู่ก็อยู่ไปเถอะ
ได้ค่ะ ฉันจะดูแลคุณเอง
คุณน่ารักมาก งั้นคุณคงเห็นด้วย ถ้าผมตายแล้ว ผมจะมอบเงินทั้งหมดให้กับโรงพยาบาล ผมอยากจะตั้งมูลนิธิช่วยเหลือคนป่วยแบบผม
เดี๋ยวนะ คุณบ้าเหรอ เงินตั้งเยอะตั้งแยะ คุณเอาไปบริจาคโรงพยาบาลทำไม แล้วฉันล่ะ ฉันได้อะไร
คุณก็ได้อยู่กับผมไง ก่อนที่ผมจะตาย เรารักกันมากไม่ใช่หรอ
บ้า ความรักมันกินได้ซะที่ไหน ต้องเงินสิ ถ้าฉันไม่ได้เงิน ฉันจะอยู่ดูแลคนป่วยไปทำไม เสียเวลา
คุณไม่ไปกับเขาเหรอ อีกสักหน่อย ผมก็จะป่วยติดเตียง พอผมตาย ผมก็จะบริจาคเงินทั้งหมดให้กับโรงพยาบาล คุณจะไม่ได้เงินกับผมแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะอยู่กับคุณ ฉันจะไม่ทิ้งคุณ
จริงเหรอ
ค่ะ ฉันจะหาหมอที่เก่งที่สุดมารักษาคุณให้หาย ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณต้องมานั่งรอความตายแบบนี้ ฉันเชื่อค่ะ ว่าจะต้องมีวิธีที่รักษาให้คุณหายได้แน่ๆ
ความจริงมันก็มีทางรักษาอยู่ครับ แต่มันเสี่ยงมาก ผมกลัวตาย คุณจะอยู่เคียงข้างผมใช่ไหมครับ คุณจะไม่ทิ้งผมไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ฉันจะไม่ทิ้งคุณไปไหน ต่อให้คุณเหลือเวลาน้อย ถึงคุณจะไม่มีเงินสักบาท ฉันก็ยังอยู่กับคุณ เพราะฉันรักคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะ เดวิด น้องได้พบรักแท้แล้ว ส่วนเธอไม่ต้องกลัว น้องชายของฉันยังสุขภาพดี แถมเงินก็ยังอยู่ครบด้วย
หมายความว่าไงคะ
การที่ผมมีเงินมันเป็นเหมือนคำสาป คนที่เข้ามาในชีวิตผม หวังแต่ทรัพย์สินเงินทองของผม แต่ตอนนี้ผมเจอคนที่รักผมจริงๆแล้ว คุณเป็นคนที่รักในตัวผม ที่ตัวของผม ไม่ได้รักทรัพย์สิน หรือเงินของผมเลย
ต่อไปนี้ขอให้น้องทั้งสองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไปนะ เดี๋ยวพี่จะรีบจัดงานแต่งงานให้ไวที่สุดเลย